จานทดลองผงฟูจอมดับเพลิง อุปกรณ์ของการทดลองนี้ก็จะมีผงฟู น้ำส้มสายชู ไฟแช็กเทียนไข เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปทำการทดลองกันได้เลย
ผงฟูมาแล้วครับพี่โยเก
โอ้โห เจ๋งมากเลยครับของพี่ก็พร้อมแล้วนี่เห็นไหมมีมีเทียนอยู่ในขวดแก้วเห็นไหมครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชู
อ๋อ
วิธีการทำก็คือเดี๋ยวพี่เนี่ยจะน้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ผงฟูครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้
อ่าอันดับแรกเรามาเริ่มกันเลย
ย พี่ผงฟู
เราจุดเทียนก่อน
อ๋อโอเค
จุดเทียนก่อน เนี่ยการทดลองนี้มีไฟมาเกี่ยวข้องเดี๋ยวพี่ต้องทำเอง
โอ้โหพี่เก่งเลย
จุดไฟนี่นะเก่ง มาต่อไปครับเราจะตักผงฟู สองช้อนโต๊ะ
ขั้นตอนนี้ต้องระวังเวลาเทผงฟูลงในขวดโหล ต้องระวังอย่าให้ถูกเปลวไฟ เพราะไฟจะดับได้นะครับ
พอเสร็จแล้ว
ต่อมา
เราก็ จะเทน้ำส้มสายชูลงไปครับ
โอ้
น้องจิกช่วยนับหน่อยพี่ตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม โอ
นี่เรามาดูกัน
้ โอ้ โอ้ อุ้ยดับอะไรจริงด้วยครับ
ดับแล้วดับแล้ว ดับแล้วเย้ เป็นไง พี่บอกแล้ว
เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงกันนะ เมื่อเทผงฟูและเทน้ำส้มสายชูตามลงไป ไฟจึงดับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนำมาใช้ประโยชน์ทำให้ขนมฟูขึ้น เมื่อผงฟูถูกน้ำส้มสายชูจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ขนมฟูได้ เช่นเดียวกัน เมื่อผงฟูผสมกับน้ำส้มสายชูจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น และด้วยคุณสมบัติของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาช่วยในการติดไฟ ดังนั้นเปลวไฟจึงดับลงนั่นเอง